ราวต่อไปเป็นเรื่องราวสนุกสนานในโลกโซเชียลค่ะคุณผู้ชมตามประสาตามสไตล์ตลอดข่าวของเรามาให้คุณผู้ชมได้มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะกันในเช้าวันจันทร์แบบนี้เลยนะคะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วติดตามกับช่วงของตลอดข่าวขำๆ
ตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำๆวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของสุนัขตัวหนึ่งกับเจ้าของมันสักกันหน่อย <laughs> เมื่อเจ้านายเหงาก็ต้องหาอะไรทำใช่ไหมล่ะครับสิ่งนั้นก็คือการเล่นกับสุนัขตัวเองแล้วเขาจะใช้วิธีไหนนั้นไปดูกันครับ เฮ้ยจะลงจะเล่นอะไรเนี่ยดูหน้าข้าด้วยนะเจ้ามนุษย์ <laughs> ดีนะน้องเขาไม่งับเข้าให้ที่มือน่ะ <laughs> แต่เอาจริงๆน้องเขาอาจจะแค่หน้าเข้มเฉยๆก็ได้นะครับ <laughs> คราวนี้เรามาดูเรื่องของการแข่งขันความเร็วกันหน่อยกับคุณผู้หญิงเสื้อขาวคนนี้นี่แหละครับแกสวมบทบาทใช้เคล็ดลับวิชาตัวเบาวิ่งบนไม้กระดานบนน้ำงานนี้เนี่ยจะรอดถึงฝั่งไหมไปเชียร์กันครับ วิ่งเร็วเหมือนขี่พายุทะลุฟ้าฟิวพุ่งมาอย่างเร็วเลยแหละครับแม่ประคองตัวมาอย่างดีมองไกลๆนึกว่าจอมยุทธหญิงแต่เดินมาล้มสตอนจบได้คุณผู้ชมดูสิครับแผ่นไม้กระดานกลางน้ำมีเป็นสิบสิบแผ่นเธอไม่ล้มแต่มาล้มตอนถึงฝั่งนี่แหละครับแม่ที่มาของคำว่าเร็วจนหยุดไม่อยู่ คราวนี้มาดูความสนิทสนมของหลานสาวคนนี้กับอาม่าผู้น่ารักคนนี้กันหน่อยครับเมื่ออยู่ๆหลานสาวเกิดป่วยขึ้นมาด้วยความเป็นห่วงอาม่าก็เลยบอกให้ไปหาหมอว่าแต่หลานสาวคนนี้เนี่ยป่วยเป็นอะไรล่ะครับไปดูกันหน่อยดีกว่า
ตาหนูอะหนูว่าหนูต้องไปหาหมอละ
เป็นไร
แบบมันแบบเป็นหลายครั้งแล้วอะแบบเวลาหลับตาใช่ปะ แล้วมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ฮะ
มองไม่เห็นเลยเลย พรุ่งนี้ให้ป้าพาไปหาหมอที่ป้าไปหา ตอนมาสังเสริญน่ะ
แบบมาเป็นว่าแบบหลับตาแล้วมันจะมองไม่เห็นอะ
หลับตามก็มองไม่เห็นอยู่แล้วอะแต่มันมืดไหมล่ะ มันมืดใช่ไหม ถ้ามันมืดก็อาจจะแบบว่า มีปัญหา
อืมเดี๋ยวเอาไว้ไปหาหมอไปด้วยกันอะไปหาหมอด้วยกัน
อาม่าครับหลับตาก็ต้องมองไม่เห็นสิครับอาม่าแม่หลานสาวก็มาแกล้งอาม่าซะได้นะเนี่ยอาม่าเขาก็เป็นห่วงแหละดูออกก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความน่ารักของอาม่ากับหลานสาวคู่นี้นี่แหละครับว่าแต่ไปหาหมอตามที่อาม่าบอกหรือยังล่ะครับ
โอ้ อย่าแกล้งกันอย่างนี้อย่าถามอย่างนี้
จ้า
ไม่ใช่แค่ม่างงนะ
ฮะ
ผมก็งงด้วย
<laughs> คุณจะไปโรงพยาบาลด้วยแล้วใช่ไหม
เอาจริง ผมเกือบจะ หลับตาแล้วเรามองอะไรไม่เห็นเลยหมอเอาช่วยด้วยมองไม่
อ่า ลืมตา
โอ้ยตายแล้วเห็นแล้ว
เท่านั้นแหละ เออ
เนี่ยเห็นไหมผมเป็นคนงงๆงี้แหละ
ค่ะค่ะค่ะ
เชื่อไหม
เชื่อ
<laughs>
เอาเป็นว่าแกล้งผู้ใหญ่เอาแต่น่ารักแล้วกันเนาะเดี๋ยวเขาตกอกตกใจกันไปนะคะแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวสนุกสนานขำขันที่เอามาเรียกรอยยิ้มกันในยามเช้านะจ๊ะ
เนาะ จ้ะ